สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวศรันย์พร ดอกเตย รหัสนักศึกษา 634104038 หมู่เรียน 63/31 วันนี้ดิฉันจะมาพูดเรื่อง Midle C และ Time signature ค่ะ
ต่อมานะคะเราจะมาทำความรู้จักกับโน้ต C กลางหรือที่เราเรียกกันว่า Midle C ค่ะ Midle C นะคะเป็นโน้ตที่เครื่องดนตรีทุกชนิดเนี่ยสามารถเล่นได้แล้วก็มีระดับเสียงที่ไม่สูงหรือต่ำจนเกินไป อยู่ตรงกลางของเปียโนในการบันทึกโน้ตนะคะด้วยกุญแจที่ต่างกัน โน้ต C เนี่ยจะเป็นหลักในการเปรียบเทียบระดับเสียงที่แท้จริงของตัวโน้ตในกุญแจต่างๆค่ะ โดยตำแหน่งของโน้ต C กลางนะคะจะทำให้ทราบว่ากุญแจโซควรใช้ในช่วงเสียงสูง จึงมีชื่อที่เรียกว่ากุญแจ treble นะคะ ในขณะที่กุญแจฟาเนี่ย มีชื่อเรียกทางเทคนิคว่ากุญแจเบส ควรใช้ในช่วงเสียงต่ำค่ะ การหาตำแหน่งของโน้ต C กลางในแต่ละกุญแจนะคะ เราเนี่ยจะใช้ตัวกุญแจโดนะคะเป็นหลักในการเปรียบเทียบ โดยตัวโน้ต C กลางของกุญแจโซเนี่ย จะอยู่ตรงตำแหน่งเส้นน้อยของใต้บรรทัด 5 เส้นนะคะ และ ในตัวโน้ตของ C กลางของกุญแจฟาเนี่ย จะอยู่ตรงตำแหน่งเส้นน้อยบนบรรทัด 5 เส้นนะคะ ตามรูปที่เรานำมาให้ชมกันนะคะ เมื่อเรารู้จัก ตัวโน้ตของ C กลางของแต่ละกุญแจแล้วเนี่ย หลักการย้าย Midle C ก็คือ การสังเกตโน้ตที่ถูกกำหนดมาว่าอยู่ใต้หรือบนบรรทัด Midle C ในกุญแจ C ที่เราใช้เป็นหลักในการเปรียบเทียบ ต้องมองกุญแจที่กำหนดให้ออกนะคะว่าตัวโน้ตนั้นอยู่ใต้หรืออยู่ข้างบนกุญแจ C หรือว่ากุญแจโดค่ะ เครื่องหมายประจำจังหวะหรือ Time signature ตัวโน้ตและตัวหยุดเนี่ยสามารถเปรียบเทียบค่ากันได้ แต่ก็ไม่สามารถบอกค่าจังหวะที่แน่นอนได้ในแต่ละห้อง จนกว่าจะกำหนดเครื่องหมายประจำจังหวะ หรือ Time signature มีอยู่ 2 ลักษณะด้วยกันค่ะ อันดับแรก เครื่องหมายประจำจังหวะที่มีลักษณะเป็นตัวเลข จะประกอบไปด้วย 2 ส่วนด้วยกันค่ะ โดยเลขตัวบนกับเลขตัวล่าง มันจะวางซ้อนกันอยู่บนบรรทัด 5 เส้น โดยที่ไม่มีเส้นขีดกลางแบบเส้นเศษส่วนนะคะ ในกรณีที่บันทึกเครื่องหมายประจำจังหวะ ในคำบรรยายที่เป็นตัวหนังสือ เขาจะใช้ ทับ คั่นระหว่างตัวเลขค่ะ โดยเลขตัวบนนะคะ จะแสดงจำนวนจังหวะใน1ห้อง และ เลขตัวล่างเนี่ย จะใช้แสดงค่าโน้ตและค่าตัวหยุดค่ะ ถ้า เราจะมาพูดถึงเลขตัวล่างกันนะคะ จะมีวิธีการคิดอยู่ อันดับแรกเราจะคิดจากค่าเต็มของเลขตัวล่าง โดยเลขตัวล่างจะเป็นค่าตัวโน้ตตัวกลม แล้วก็ลดทอนกันเป็นตามลำดับ อันที่2 คิดเป็นค่าเศษส่วนของเลขตัวล่าง โดยเชื่อมโยงกับภาษาอังกฤษของตัวโน้ตในระบบอเมริกัน ซึ่งในปัจจุบันนะคะ วิธีคิดแบบที่2ที่เราพูดขึ้นมาเนี่ย เป็นวิธีที่นิยมมากกว่า เพราะทำให้ทราบทันทีว่าโน้ตชนิดใดมีค่าเท่ากับ1จังหวะ เราจะมาแนะนำอันนี้กันนะคะ ถ้าเลขตัวล่างเป็นเลข1โน้ตตัวกลมนั้นจะมีค่าเท่ากับ1จังหวะ ถ้าเลขตัวล่างเป็นเลข2โน้ตตัวขาวจะมีค่าเท่ากับ1จังหวะ ถ้าเลขตัวล่างเป็นเลข4โน้ตตัวดำจะมีค่าเท่ากับ1จังหวะ และถ้าเลขตัวล่างเป็นเลขที่8โน้ตเขบ็ต1ชั้นจะมีค่าเท่ากับ1จังหวะ และอันสุดท้ายถ้าเกิดเลขตัวล่างเป็นเลข16โน้ตเขบ็ต2ชั้นจะมีค่าเท่ากับ1จังหวะ เราจะทราบได้ก็ต่อเมื่อเลขตัวล่างแสดงเลขออกมา เช่น เลขตัวล่างเป็นเลข1เราจงจำได้ว่าเลขตัวล่างนั้นเป็นเลข1เท่ากับโน้ตตัวกลม ถ้าเลขตัวที่ล่างเป็นเลข2แสดงว่าโน้ตตัวนั้นต้องเป็นตัวขาว เลขตัวล่างเป็นเลข4เท่ากับแสดงว่าโน้ตตัวนั้นเป็นตัวดำ เลขตัวล่างเป็นเลข8แสดงว่าโน้ตตัวนั้นต้องเป็นโน้ตเขบ็ต1ชั้น เลขตัวล่างเป็นเลข16แสดงว่าโน้ตตัวนั้นต้องเป็นเขบ็ต2ชั้นค่ะ เครื่องหมายประจำจังหวะที่มีลักษณะเป็นสัญลักษณ์ ตัวแรกเราเรียกว่า common time หรืออัตราจังหวะสามัญ ในทางดนตรี อัตราจังหวะนี้จะอยู่ในลักษณะของ 4-4 ซึ่งเป็นอัตราจังหวะที่พบบ่อยที่สุด ถือว่าเป็นอัตราจังหวะที่ธรรมดาที่สุด ต่อมา ตัวนี้เราเรียกว่าอัตราจังหวะตัด หรือ cut time หมายถึงอัตราจังหวะ 4-4 ที่ถูกตัดครึ่งกลายเป็น 2-2 ต่อมาเราจะมาทำความรู้จักกับตำแหน่งของเครื่องหมายประจำจังหวะ เครื่องหมายประจำจังหวะหรือ Time signature นะคะ มีตำแหน่งอยู่หลังกุญแจ ในกรณีที่เพลงนั้นมีเครื่องหมายประจำกุญแจเสียงหรือว่า Key Signature เครื่องหมายประจำจังหวะจะอยู่ก่อนตัวโน้ตแรกของเพลงเสมอ ต่อมานะคะเราจะมารู้จักกับคำว่าอัตราจังหวะ อัตราจังหวะของเครื่องหมายประจำจังหวะ จะทำให้เราทราบว่าจังหวะใหญ่หรือชีพจรของจังหวะ ซึ่งมีความสำคัญที่ช่วยให้เราทราบถึงการเน้นจังหวะหนักเบาได้ถูกต้อง อัตราจังหวะนะคะมีด้วยกัน 3 ประเภท ได้แก่ อันแรกเราเรียกว่าอัตราจังหวะธรรมดา หรือ simple time เป็นอัตราจังหวะที่มีจังหวะใหญ่เป็นโน้ตชนิดใดก็ได้ แต่ต้องไม่มีการประจุด ในอันแรกนะคะ เราเรียกว่าอัตราจังหวะ 2 ธรรมดา หรือ simple double time เป็นอัตราจังหวะที่ประกอบไปด้วย 2 จังหวะใหญ่ในแต่ละห้อง อันแรกเราจะมาดูในตรงนี้นะคะ เขาเรียกว่า 2 2 หมายถึงในแต่ละห้องมี 2 จังหวะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยโน้ตตัวขาว 2 ตัว เลขตัวล่างเลข 2 แสดงค่าโน้ตตัวขาวเท่ากับ 1 จังหวะ ต่อมาเราเห็นว่าเป็น 2 4 เป็นอัตราจังหวะ 2 ธรรมดาที่พบเห็นมากที่สุด นั่นจะหมายถึงในแต่ละห้องนะคะจะมี 2 จังหวะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยโน้ตตัวดำ 2 ตัว โดยเลขตัวล่างเลข 4 แสดงให้เห็นว่าค่าโน้ตเนี่ยเป็นโน้ตตัวดำ จะเท่ากับ 1 จังหวะ ในอัตราจังหวะ 2 8 อาจจะหมายถึงในแต่ละห้องจะมีอยู่ 2 จังหวะใหญ่ ซึ่งจะประกอบไปด้วยโน้ตเขบ็ต1ชั้น 2 ตัว เลขตัวล่างคือเลข 8 แสดงว่าค่าโน้ตตัวเขบ็ต1ชั้นเท่ากับ 1 จังหวะ ต่อมา 2/16 หมายถึงในแต่ละห้องมี 2 จังหวะ ซึ่งประกอบไปด้วยโน้ตเขบ็ต2ชั้นถึง 2 ตัว และเลขตัวล่างเลข 16 แสดงค่าโน้ตเขบ็ต2ชั้นเท่ากับ 1 จังหวะ ต่อมาจะเป็นอัตราจังหวะ 3 ธรรมดา หรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Simple Triple Time เป็นอัตราจังหวะที่ประกอบไปด้วย 3 จังหวะใหญ่ในแต่ละห้อง อันแรก 3 2 หมายถึงในแต่ละห้องมี 3 จังหวะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยโน้ตตัวขาว 3 ตัว ต่อมานะคะ 3/4 หมายถึงในแต่ละห้องเนี่ยจะมีอยู่ 3 จังหวะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยโน้ตตัวดำ 3 ตัว แต่จังหวะต่อมาคือ 3 8 หมายถึงในแต่ละห้องมี 3 จังหวะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยโน้ตตัวดำ 3 ตัว และ 3/16 หมายถึงในแต่ละห้องมี 3 จังหวะใหญ่ ซึ่งจะประกอบไปด้วยโน้ตเขบ็ต1ชั้น 3 ตัวค่ะ อันสุดท้ายเรียกว่าอัตราจังหวะ 4 ธรรมดาหรือ Simple Quadruple Time เป็นอัตราจังหวะที่ประกอบไปด้วย 4 จังหวะใหญ่ในแต่ละห้อง อันแรกเรามาดูที่4/2 หมายถึงในแต่ละห้องมี 4 จังหวะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยโน้ตตัวขาว 4 ตัว 4/4 นั้นหมายถึงในแต่ละห้องมี 4 จังหวะใหญ่ ซึ่งจะประกอบไปด้วยโน้ตตัวดำ 4 ตัว ต่อมา 4/8 หมายถึงในแต่ละห้องมี 4 จังหวะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยโน้ตเขบ็ต 1 ชั้น 4 ตัว และ 4/16 หมายถึงแต่ละห้องมี 4 จังหวะ และจะประกอบไปด้วยโน้ตเขบ็ต 2 ชั้น 4 ตัวค่ะ อัตราจังหวะต่อมาเราเรียกว่าอัตราจังหวะผสมหรือ Compound Time เป็นอัตราจังหวะที่มีจังหวะใหญ่เป็นโน้ตประจุดชนิดใดก็ได้ ยกตัวอย่างอันแรกเราเรียกว่าอัตราจังหวะ 2 ผสม หรือ Compound Double Time เป็นอัตราจังหวะที่ประกอบไปด้วย 2 จังหวะในแต่ละห้อง 6 2 นะคะ หมายถึงในแต่ละห้องเนี่ยมี 2 จังหวะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยโน้ตตัวขาว 6 ตัว โดยโน้ตตัวขาวจะมีค่าเท่ากับ 1 จังหวะ และจะทำให้ทราบว่าแต่ละจังหวะใหญ่มีโน้ตตัวขาว 3 ตัว ซึ่งเท่ากับโน้ตตัวกลมประจุด ต่อมาคือ 6 4 หมายถึงในแต่ละห้องมี 2 จังหวะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยโน้ตตัวดำเนี่ย 6 ตัว โดยโน้ตตัวดำจะมีค่าเท่ากับ 1 จังหวะตามที่ระบุไว้ และจะทำให้ทราบว่าแต่ละจังหวะใหญ่มีโน้ตตัวดำ 3 ตัว ซึ่งเท่ากับโน้ตตัวขาวประจุด ต่อมา 6 8 หมายถึงในแต่ละห้องจะมี 2 จังหวะใหญ่ ซึ่งประกอบไปด้วยโน้ตเขบ็ต 1 ชั้น 6 ตัว โดยโน้ตเขบ็ต 1 ชั้นมีค่าเท่ากับ 1 จังหวะ จะทำให้ทราบว่าแต่ละจังหวะใหญ่มีโน้ตตัวเขบ็ต 1 ชั้น 3 ตัว ซึ่งเท่ากับโน้ตตัวดำประจุด และอันสุดท้ายเราเรียกว่า 60/16 หมายถึงในแต่ละห้องมี 2 จังหวะใหญ่เช่นกัน ซึ่งจะประกอบไปด้วยโน้ตเขบ็ต 2 ชั้น 6 ตัว โดยโน้ตเขบ็ต 2 ชั้นจะมีค่าเท่ากับ 1 จังหวะ จะทำให้ทราบว่าแต่ละจังหวะใหญ่มีโน้ตเขบ็ต 2 ชั้น 3 ตัว ซึ่งเท่ากับโน้ตเขบ็ต 1 ชั้นประจุด ต่อมาอัตราจังหวะ 3 ผสมหรือ Compound Triple Time เป็นอัตราจังหวะที่ประกอบไปด้วย 3 จังหวะใหญ่ในแต่ละห้อง อันแรก เรียกว่า 9/2 หมายถึงในแต่ละห้องมี 3 จังหวะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยโน้ตตัวขาว 9 ตัว โดยโน้ตตัวขาวมีค่าเท่ากับ 1 จังหวะ จะทำให้ทราบว่าแต่ละจังหวะใหญ่มีโน้ตตัวขาว 3 ตัว ซึ่งเท่ากับโน้ตตัวกลมประจุด ต่อมา 9/4 หมายถึงในแต่ละห้องมี 3 จังหวะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยโน้ตตัวดำ 9 ตัว โดยโน้ตตัวดำมีค่าเท่ากับ 1 จังหวะ และจะทำให้ทราบว่าในแต่ละจังหวะใหญ่จะมีโน้ตตัวดำ 3 ตัว ซึ่งเท่ากับโน้ตตัวขาวประจุด ต่อมา 9/8 หมายถึงในแต่ละห้องมี 3 จังหวะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยโน้ตเขบ็ต 1 ชั้น 9 ตัว โดยโน้ตเขบ็ต 1 ชั้นเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 1 จังหวะ จะทำให้ทราบว่าแต่ละจังหวะใหญ่มีโน้ตเขบ็ต 1 ชั้น 3 ตัว ซึ่งเท่ากับโน้ตตัวดำประจุด ต่อมา 9/16 หมายถึงในแต่ละห้องมี 3 จังหวะใหญ่ ซึ่งจะประกอบไปด้วยโน้ตเขบ็ต 2 ชั้น 9 ตัว โดยโน้ตเขบ็ต 2 ชั้นมีค่าเท่ากับ 1 จังหวะ และจะทำให้ทราบว่าแต่ละจังหวะใหญ่ เมื่อแยกออกมาแล้วจะมีโน้ตเขบ็ต 2 ชั้น 3 ตัว ซึ่งเท่ากับโน้ตเขบ็ต 1 ชั้นประจุด ต่อมาเรียกว่าอัตราจังหวะ 4 ผสม หรือ Compound Quadruple Time เป็นอัตราจังหวะที่ประกอบไปด้วย 4 จังหวะใหญ่ในแต่ละห้อง 12/2 หมายถึงในแต่ละห้องนั้นจะมี 4 จังหวะใหญ่ ซึ่งจะประกอบไปด้วยโน้ตตัวขาว 12 ตัว โดยโน้ตตัวขาวจะมีค่าเท่ากับ 1 จังหวะ และจะทำให้ทราบว่าแต่ละจังหวะใหญ่ มีโน้ตตัวขาว 3 ตัว ซึ่งเท่ากับโน้ตตัวกลมประจุด 12/4 หมายถึงในแต่ละห้องมี 4 จังหวะใหญ่ ซึ่งจะประกอบไปด้วยโน้ตตัวดำ 12 ตัว โดยโน้ตตัวดำมีค่าเท่ากับ 1 จังหวะ และจะทำให้ทราบว่าในแต่ละจังหวะใหญ่นั้น มีโน้ตตัวดำ 3 ตัว ซึ่งเท่ากับโน้ตตัวขาวประจุด 12/8 หมายถึงในแต่ละห้องมี 4 จังหวะใหญ่ ซึ่งประกอบไปด้วยโน้ตตัวเขบ็ต 1 ชั้น 12 ตัว โดยโน้ตเขบ็ต 1 ชั้นมีค่าเท่ากับ 1 จังหวะ และทำให้ทราบว่าแต่ละจังหวะใหญ่มีโน้ตเขบ็ต 1 ชั้น 3 ตัว ซึ่งจะเท่ากับโน้ตตัวดำประจุด ในอัตราจังหวะ 12/6 หมายถึงในแต่ละห้องมี 4 จังหวะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยโน้ตเขบ็ต 2 ชั้น 12 ตัว โดยเขบ็ต 2 ชั้นมีค่าเท่ากับ 1 จังหวะ จะทำให้ทราบว่าแต่ละจังหวะใหญ่มีโน้ตเขบ็ต 2 ชั้น 3 ตัว และ ซึ่งเท่ากับโน้ตเขบ็ต 1 ชั้นประจุด ต่อมาเราจะเรียกว่าอัตราจังหวะซ้อนหรือ Complex Time เป็นอัตราจังหวะที่มีจังหวะใหญ่ไม่สม่ำเสมอโดยปกติ ผู้ประพันธ์เพลงนั้นจะบอกไว้ที่เลขตัวบนของเครื่องหมายประจำจังหวะว่าจังหวะใหญ่ควรอยู่ที่ใด ถ้าโน้ตในห้องมีเขบ็ต การรวมกลุ่มจังหวะโดยใช้เส้นรูปเขบ็ตเป็นวิธีการบอกจังหวะที่สะดวกที่สุด และแต่ถ้า โน้ตที่ไม่มีเขบ็ตก็อาจจะใช้เครื่องหมายเน้นเสียงช่วยค่ะ